สวัสดีครับ นี่คือรายการ IT News นะครับ รอบเที่ยงวันของวันที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับ วันนี้มีข่าวอัปเดตเยอะแยะมากมายเลยทีเดียว เริ่มต้นที่ข่าว LG นะครับ หลังจากวันก่อนบอกว่าจะไม่ทำ Windows Phone นะครับ วันนี้ทาง LG ประกาศยืนยันนะครับว่ายังยังยืนยันที่ทำ Windows Phone อยู่ แต่ว่าตอนนี้ขอโฟกัสใน Android ก่อนนะครับ ข่าวต่อมานะครับ อันนี้เป็นเป็นข่าวไม่ยืนยันนะครับ ว่า Facebook จะเริ่มขายหุ้น IPO วันที่ สิบแปด พฤษภาคมนี้นะครับ โดยตอนนี้ Mark Zuckerberg นะครับ ออกเดินสายพบนักลงทุนรายใหญ่ด้วยตัวเองนะครับ เพียงเขาอาจจะไม่ได้ไปทุกทริป โดยแบ่งหน้าที่ให้ผู้บริหารระดับสูงคนอื่นๆนะครับ ให้เข้าไปทำหน้าที่แทนนะครับ แล้วก็จะมีรถโชว์จะเริ่มวันจันทร์หน้านะครับ GMAIL เปิดฟีเจอร์แปลภาษาอัตโนมัตินะครับ จะมีระบบ Automatic Message Translator แล้วก็มี Title Tweet แล้วก็มี Smart Mute นะครับ โดยตรงนี้ ผมไม่แน่ใจว่าเขาเปิดหรือยังนะ ในโอกาสเดียวกัน Google ปิด GMAIL Lab นะครับ ซึ่งไม่ได้รับความนิยม ซึ่งไม่ได้รับความนิยมไปอีกจำนวนหนึ่ง แล้วก็อันไหนที่ไม่ได้ไม่เอ่อไม่ค่อยมีคนใช้ทาง Google ก็คงจะปิดไปนะครับเอ่อ FLICKR นะครับรับเอ่อรองรับการแชร์ไฟล์ไปยังเอ่อ PINTEREST แล้วนะครับ PINTEREST นี่คือเป็นโซเชียลเน็ตเวิร์กอ่าแบบใหม่นะครับ ก็คือ ตัวนี้ผมลองเข้าไปเล่นแล้วก็ยังงงๆอยู่นะครับ แล้วก็มีระบบแชร์อะไรที่แตกต่างกับ Facebook อยู่ TWITTER ปรับหน้า DISCOVER นะครับ ให้แสดงทวีตที่เกี่ยวข้องกับเรามากขึ้นนะครับ อาจจะปรับปรับหน้าครั้งใหญ่ไปเมื่อปลายปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นการปรับอีกครั้งหนึ่งนะครับ ฟีเจอร์นี้สามารถใช้งานได้ทั้งบน Android iOS แล้วก็อ๋อ ฟีเจอร์นี้จะเริ่มใช้บนทั้งบนเว็บแอปบน Android แล้วก็ iOS ในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้านะครับ Android นะครับ เพิ่มส่วนแบ่งทางการตลาดทางสหรัฐเป็น ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วน iOS ก็เพิ่มขึ้นนะครับ ตอนนี้ iOS เพิ่มเป็น สามสิบจุดเจ็ด แล้ว แต่ไม่ต้องแปลกใจนะครับว่าอะไรล่ะที่ลดลงนะครับ สิ่งที่ลดลงเล็กน้อยก็คือ BlackBerry นะครับ แล้วก็ส่วน Windows Phone ยังคงที่อยู่ สามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ส่วน Symbian นะครับ ลดลงเล็กน้อยเหลืออยู่ที่ หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ RIM นะครับ ยืนยัน BlackBerry สิบ จะเป็นรุ่นมีคีย์บอร์ดจริงนะครับ หลังจากที่ออกตัว develop นะครับ ให้เป็นตัวที่แบบเป็นทัชสกรีนล้วนนะครับ ไม่มีแป้นพิมพ์นะครับ แต่ตัวจริงก็บอกว่าอาจจะเอ่อก็ยังมีคีย์บอร์ดนะครับ คิว เวอร์ตี้ จริงๆอยู่นะครับ โดยทางโฆษกของ RIM นะครับออกมาตอบคำถามนี้แล้วว่าเราจะได้เห็น BlackBerry สิบ รุ่นมีคีย์บอร์ดอย่างแน่นอน โดย RIM จะพยายามรวมฟีเจอร์ของคีย์บอร์ดเวอร์ชันซอฟต์แวร์ เข้ากับคีย์บอร์ดฮาร์ดแวร์ด้วย ยังไม่ได้บอกว่าเอาอย่างไรบ้างนะครับ แล้วว่าจะทำอย่างไรบ้างนะครับ เพียงแต่ BlackBerry สิบ รุ่นแรกจะเป็นระบบหน้าจอสัมผัสเพียงอย่างเดียวไปก่อน รุ่นหน้านะครับจะมี NFC อาจทำงานร่วมกับ Microsoft Office ได้นะครับ คุณแม่อยากได้ iPad เป็นของขวัญวันวันแม่มากที่สุดนะครับ ทางฝั่งสหรัฐอเมริกาช่วงนี้ก็จะมีวันแม่อยู่นะครับ ก็ มีผลสำรวจมาแล้วนะครับ คุณแม่อยากได้ iPad มากถึง เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ มากกว่าอยากได้ดอกไม้ คนที่อยากได้ดอกไม้เพียงแค่ เก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง ส่วนรองลงมานะครับก็คือแท็บเล็ตนะครับ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เอ็ม พี สาม Player สิบหกเปอร์เซ็นต์ แล็ปท็อป สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ e-reader นะครับ เก้าเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ต้องการได้ iPad นะครับ แล้วก็ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ต้องการได้ Kindle Fire Apple จดสิทธิบัตรเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์บนเครื่องโดยอัตโนมัติหลังเจ้าของเบอร์นั้นเปลี่ยนเบอร์โทรใหม่นะครับ หลังจากเราต้องการให้คนที่เรารู้จัก ว่าเราได้เปลี่ยนเบอร์มือถือด้วยการส่ง เอส เอ็ม เอส นะครับ ไปแจ้งคนใน phone ของบุ๊กของเราล่าสุดทาง ยู เอส พี ที โอ นะครับ ได้เผยข้อมูล Apple ได้ไปกลายเป็นเจ้าของสิทธิบัตรเทคโนโลยีใหม่แล้ว ที่คอยทำให้ชีวิตของเราผู้ใช้โทรศัพท์มือถือง่ายขึ้นอีกนิดหรือเปล่า สิทธิบัตรนี้ก็ว่าเอ่อสิทธิบัตรนี้นะครับ ได้บอกว่า iPhone ที่เรารู้ว่า รู้ตัวว่าเบอร์ของเครื่องได้ถูกเปลี่ยนไปแล้ว จะทำการกระจายข้อความ เอส เอ็ม เอส ไปสู่เบอร์ทุกเบอร์ที่อยู่ในโฟนในใน phone book ของ iPhone เครื่องนั้นโดยอัตโนมัติ ในขณะที่ผู้ใช้ iPhone ที่ได้รับ เอส เอ็ม เอส ดังกล่าว จากผู้ที่ทำการเปลี่ยนเบอร์โทรแล้ว จะทำการแก้ไขเบอร์โทรให้ใน Contact List โดยอัตโนมัติเช่นกัน ส่วนตัวแล้วผมว่าเทคโนโลยีนี้ ไปได้จริง แต่มีทั้งข้อดีและข้อเสีย จะโดนแกล้งกันละเอ้ย หนาวเลย หลุดจนวินาทีสุดท้ายสำหรับ The Next Galaxy Samsung Galaxy สาม นะครับ ก็ จากเว็บ The Next Galaxy นะครับ ก็ จะมีภาพหลุดเพิ่มเติมมาอีก แต่ผมว่านี่มันเหมือน Galaxy Nexus นะ ข่าวต่อมา ASUS เอ่อ Triple E นะครับ พี ซี หนึ่งพันยี่สิบห้า โน้ตบุ๊กที่ ที่สุดแห่งความแรงกับขุมพลังยาวนานที่สุด ยี่สิบเอ็ด วันนะครับ โอ้ อะไรจะขนาดนั้น สามารถ standby ได้ถึง ยี่สิบเอ็ด วัน จะใช้จริงได้กี่ชั่วโมงกันเนี่ย โดยใช้ Intel Atom เอ็น สองแปดศูนย์ศูนย์ Cedar Trail นะครับ ซี พี ยู เท่าไหร่เอ่ย ไม่ได้บอก รองรับ แปดศูนย์สองจุดหนึ่งหนึ่ง บี จี เอ็น Wi-Fi Bluetooth สามจุดศูนย์ ยู เอส บี สามจุดศูนย์ แล้วก็หน่วยความจำ ดี ดี อาร์ สาม สูงสุด สอง กิก รองรับ ดี แอล เอ็น เอ นะครับ สามารถแบ่งปันแชร์ไฟล์ได้นะครับ มีขา มีสีขาว สีเทา สีดำ สีม่วง และสีชมพู ข่าวต่อมา BlackBerry สิบ ถูกเปิดตัวอย่างเป็นเอ่ออย่างยิ่งใหญ่ในงาน BlackBerry WORL สองพันสิบสอง พร้อมลูกเล่นใหม่ๆเพียบ โอ้ มันเหมือน BlackBerry Playbook ย่อส่วนจริงๆด้วย RIM ยังนำเสนอ BlackBerry สิบ ที่ถูกเชื่อมต่อในรถพอร์ชสุดหรูในงาน BlackBerry WORL ด้วย โดยอุปกรณ์ทั้งหมดถูกเชื่อมต่อเข้าด้วยกันและสามารถควบคุมได้ด้วยกลไกเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น ลูกเล่นใหม่ๆบน BlackBerry สิบ คีย์บอร์ดเป็นแบบใหม่ที่ช่วยอำนวยความสะดวกในการพิมพ์ข้อความมากขึ้น โดยคีย์บอร์ดแบบใหม่จะแสดงคำที่เราน่าจะพิมพ์เป็นคำต่อไปบนคีย์บอร์ดดังกล่าว และ RIM ก็ได้นำเสนอต้นแบบของแอปพลิเคชันที่ปรากฏอยู่บน BlackBerry สิบ ออกมาบางส่วน เช่น Calendar การจัดการไฟล์ และเข้าถึงไฟล์ พี ดี เอฟ และอื่นๆ นอกจากนั้นยังมีคุณสมบัติที่ผู้คนจำนวนมากรอคอยนั่นก็คือ BlackBerry สิบ คือความสามารถในการตรวจจับหน้าของกล้องถ่ายภาพ ยังไม่หมดเพียงแค่นี้ ตอนถ่ายภาพจะมีใบหน้าคนที่หลับตา จะสามารถดึงใบหน้านั้นย้อนกลับเวลาเพื่อหมุนกลับไปไปมุมมองที่ดีสุดได้อีกด้วย BlackBerry สิบ ที่ออกมานั้นนักพัฒนาทดสอบกันบ้างแล้ว อุปกรณ์ดังกล่าวมีความละเอียดหน้าจอ หนึ่งพันแปดสิบคูณเจ็ดร้อยแปด ขนาดหน้าจอ สี่จุดสอง นิ้ว ซึ่ง RIM ได้ใส่เทคโนโลยี เอ็น เอฟ ซี เข้าไปในอุปกรณ์รุ่นทดสอบนี้เพื่อให้นักเอ่อเพื่อให้นักพัฒนาได้ทดสอบกัน ในส่วนของรายละเอียดจะมีช่องเสียบ Micro ยู เอส บี สำหรับชาร์จแบต พอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ และถาดใส่ Micro SIM การ์ดสำหรับคลื่นที่รองรับก็เป็น Quad Band นะครับ Quad แปลว่าสี่แสดงว่ายังไม่มี Turbo H กับ ดี แท็ก คลื่นแปดร้อยสิบเมกะเฮิรตซ์ใช้ไม่ได้ ใช้ได้แต่ เอ ไอ เอส สามจี โดยอุปกรณ์ BlackBerry สิบ นี้ทาง RIM ได้นำมาได้ทำการติดตั้งถึงเบราว์เซอร์และกล้องถ่ายรูปมาให้นักพัฒนานำไปทดสอบกัน อย่างไรก็ตามอุปกรณ์ดังกล่าวไม่ใช่เวอร์ชันสุดท้ายที่เป็นตัวอย่างเป็นทางการ แต่ก็ยังมีโอกาสเป็นไปได้ว่าทาง RIM จะเปลี่ยนรูปร่างและคุณสมบัติเพิ่มเติม ซึ่งผู้เอ่อซึ่งผู้ใช้งานคงต้องรอประมาณปลายปีกว่าทาง RIM จะเปิดตัวอุปกรณ์ BlackBerry สิบ อย่างเป็นทางการอีกครั้งข่าวสุดท้ายนะครับ หัวเว่ยเปิดตัว T-Mobile Prime สามจี นะครับ หก พฤษภาคมนี้ แหล่งข่าวระบุว่าทาง T-Mobile Prime สามจี นะครับ ก็มาพร้อมกับหน้าจอ เอช วี จี เอ ขนาด สามจุดห้า นิ้ว ความละเอียด สามร้อยยี่สิบคูณสี่ร้อยแปดสิบ กล้องเล็กเหรอ กล้องถ่ายภาพ สิบสอง ล้าน ซี พี ยู หกร้อย เมกะเฮิรตซ์เองเหรอ หน่วยความจำ สอง กิก รองรับ micro เอส ดี เชื่อมต่อ สามจี Wi-Fi แต่ว่าราคาถูกโคตรแน่เลย ไม่บอกราคา มือถือจิ๋ว โอเค ขอบคุณมากที่วันนี้ตามชมกันนะครับ และติดตามชมในเทปถัดไป สิบสอง ชั่วโมงถัดไปนะครับ คือรอบวันที่ สาม พฤษภาคมรอบเที่ยงคืนนะครับ ในวันนี้ขอบคุณมากที่ตามชมกัน แล้วพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ